ถ้าคุณกำลังไม่มั่นใจอยู่ในเวลานี้ คุณกำลังมีความกลัว หรือกำลังรู้สึกอยากจะหนีต่อการเผชิญหน้ากับปัญหาที่คุณต้องเผชิญนะครับ วันนี้เปาโลเคยอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้น เปาโลเคยถูกจับ เคยถูกขึ้นศาล และพระเจ้าทรงช่วยเปาโล เรามาดูกันครับว่าพระเจ้าทรงช่วยเปาโลอย่างไร
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life นะครับ รายการที่จะนำทุกท่านเฝ้าเดี่ยว อ่านพระวจนะพระเจ้า และใคร่ครวญถึงพระวจนะพระเจ้าที่มีต่อเรานะครับ ผมพรเทพ เศรษฐทรัพย์ทวีนะครับ วันนี้จะมาอธิบายแล้วก็พูดคุยถึงพระธรรมกิจการบทที่ 24 ข้อ 10 ถึง 23 ครับ
กิจการบทที่ 24 ข้อ 10 ถึง 23
เมื่อผู้ว่าราชการเมืองทำสัญญาณให้เปาโลพูด ท่านจึงเรียนว่า เนื่องจากข้าพเจ้าทราบมาว่า ท่านเป็นผู้พิพากษาของชนชาตินี้มาหลายปีแล้ว ข้าพเจ้าจึงแก้คดีของข้าพเจ้าเองได้ด้วยความสบายใจ ท่านสามารถสืบดูได้ว่า ตั้งแต่ข้าพเจ้าขึ้นไปนมัสการในกรุงเยรูซาเล็มนั้น ยังไม่เกิน12 วัน เขาทั้งหลายไม่เคยพบข้าพเจ้าเถียงกับใคร หรือยุยงฝูงชนให้วุ่นวาย ไม่ว่าในพระวิหาร ในธรรมศาลา หรือในเมือง เรื่องทั้งหมดที่พวกเขากำลังฟ้องข้าพเจ้านี้ เขาไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้ แต่ว่าข้าพเจ้ายอมรับอยู่เรื่องหนึ่งต่อหน้าท่าน คือข้าพเจ้ารับใช้พระเจ้า ของบรรพบุรุษของเราตามทางนั้น ซึ่งพวกเขาว่านอกรีต ข้าพเจ้าเชื่อถือทุกถ้อยคำที่เขียนในธรรมบัญญัติ และในคัมภีร์ของผู้เผยพระวจนะ ข้าพเจ้ามีความหวังในพระเจ้า ซึ่งเป็นความหวังที่พวกเขาเองก็ยอมรับ คือหวังว่าทั้งคนชอบธรรม และคนไม่ชอบธรรมจะเป็นขึ้นจากตาย เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงอุตส่าห์ประพฤติตามมโนธรรมที่ดีเสมอ ไม่ให้ผิดต่อพระเจ้าและต่อมนุษย์ หลังจากผ่านไปหลายปี ข้าพเจ้านำเงินช่วยเหลือมายังชนชาติของข้าพเจ้า และถวายเครื่องบูชา เวลานั้นพวกเขาก็พบข้าพเจ้าในพระวิหาร คือในขณะที่ข้าพเจ้าชำระตัวแล้ว และเขาไม่พบว่าข้าพเจ้าอยู่กับฝูงชน หรือก่อความวุ่นวาย แต่มียิวบางคนที่มาจากแคว้นเอเชีย ซึ่งเป็นพวกที่น่าจะมาอยู่ที่นี่ต่อหน้าท่านด้วย เพื่อฟ้องร้องหากเขามีอะไรจะกล่าวหาข้าพเจ้า หรือไม่ก็ให้พวกที่อยู่ที่นี่แจ้งความผิดที่เขาพบขณะข้าพเจ้ายืนอยู่ต่อหน้าสภายิว นอกจากข้อเดียวที่ข้าพเจ้าตะเบงเสียงขึ้น เมื่ออยู่ท่ามกลางพวกเขา ซึ่งเกี่ยวกับการเป็นขึ้นจากความตาย อันเป็นสาเหตุที่ทำให้ข้าพเจ้าถูกพิพากษาต่อหน้าท่านทั้งหลายในวันนี้ แต่เฟลิกซ์รู้เรื่องของทางนั้นเป็นอย่างดี จึงเลื่อนการพิจารณาออกไปโดยกล่าวว่า เมื่อลีเซียสนายพันลงมา ข้าพเจ้าจึงจะตัดสินคดีของพวกท่าน เฟลิกซ์จึงสั่งนายร้อยให้คุมตัวเปาโลไว้ แต่ลดหย่อนการกวดขันลงบ้าง ทั้งยังไม่ห้ามพวกพ้องของท่านมาดูแลท่าน
เรื่องราวตอนนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เปาโลถูกมหาปุโรหิตฟ้องร้องถูกจับตอนนั้นเป็นเรื่องราวโกลาหลมากและเปาโลก็ถูกทหารโรมันนำมาพิจารณาคดีนะครับตอนนั้นเต็มไปด้วยข้อกล่าวหาที่เท็จแต่ว่าเมื่อท่านอ่านพระคัมภีร์เมื่อสักครู่นะฮะเราจะเห็นบางคำที่น่าสนใจมากอาจารย์เปาโลบอกว่าท่านมีความหวังใจในทางนั้นทำมาทั้งหมดเพราะเปาโลมีความหวังจนเฟลิกซ์รู้สึกว่าเขาจำเป็นจะต้องเลื่อนการพิจารณาคดีเพราะว่ามีความโกลาหลเกิดขึ้นและเฟลิกซ์ไม่สามารถที่จะจับได้ว่าเปาโลมีความผิดอะไรแล้วก็มากไปกว่านั้นนะครับพระเจ้าทรงช่วยเปาโลจากการที่ถูกตัดสินจากการที่ถูกฟ้องร้องจากการที่ถูกกล่าวหาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอาจารย์เปาโลนั้นยืนหยัดยืนยันว่าท่านมีความหวังในความเชื่อในทางนั้นในทางนั้นก็คือพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับเพราะว่าพระองค์เคยตรัสว่าพระองค์คือทางนั้นพระองค์คือความจริงพระองค์คือชีวิตพี่น้องที่รักครับบางทีเราอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกับเปาโลบางทีเราเกิดประสบพบปัญหาเรารู้สึกว่ามีหลายคนกำลังต่อว่าเราแต่มาด้วยคนรอบข้างที่อาจจะไม่เข้าใจเราหรือเรากำลังอยู่ต่อหน้าผู้ที่มีอำนาจบางอย่างและเขาพร้อมที่จะไม่เข้าใจเราหรือบางทีบางคนกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังหวาดกลัวนะครับหรือกำลังเผชิญปัญหาแน่นอนครับบางครั้งเรารู้สึกท้อบางครั้งเรารู้สึกเหนื่อยหรือบางครั้งเรารู้สึกอึดอัดสถานการณ์แบบนี้อารมณ์แบบนี้เช่นเดียวกับเปาโลที่เขาเผชิญอยู่แต่สิ่งที่ทำให้เปาโลยังยืนหยัดมั่นคงก็คืออาจารย์เปาโลบอกว่าท่านมีความหวังใจและความหวังใจนั้นคือความหวังใจในพระคริสต์พี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังเตือนใจเราว่าวันนี้เราสามารถที่จะเผชิญปัญหาเราสามารถยืนอยู่ในตำแหน่งเดียวกับเปาโลได้เรามีความทุกข์ใจได้เราอึดอัดกังวลใจได้ครับแต่ท่ามกลางสถานการณ์นั้นเราควรมีความหวังใจเป็นความหวังใจในทางนั้นเป็นความหวังใจในพระคริสต์เป็นความหวังใจในพระเยซูที่พระองค์ทรงเป็นทางนั้นเป็นความจริงแล้วก็เป็นชีวิตพี่น้องไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนนะครับแต่เรายืนอยู่บนทางนั้นไม่ว่าเรากำลังประสบพบความทุกข์เช่นไรนะครับเราอาจกำลังถูกกล่าวหาอยู่ต่อหน้าผู้ว่าราชการเมืองที่จะตัดสินลงโทษเราได้แต่เราสามารถที่จะยืนหยัดได้ว่าวันนี้ข้าพเจ้ามีความหวังใจและความหวังใจของเราอยู่ในพระคริสต์พี่น้องวันนี้ไม่ว่าท่านจะเผชิญความทุกข์อย่างไรนะครับไม่ว่าเรากำลังประสบปัญหาอย่างไรนึกถึงเปาโลต่อหน้าผู้ว่าราชการนึกถึงเปาโลที่ถูกคนรอบข้างกำลังฟ้องร้องวันนี้ท่านผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ได้ด้วยความหวังใจในพระคริสต์และเราก็จะผ่านเหตุการณ์ทั้งปวงที่เราเจอเช่นเดียวกันได้ด้วยความหวังใจเดียวกันคือความหวังใจในพระคริสต์เอเมนไหมครับพี่น้องเราอธิษฐานร่วมกันดีไหมครับวันนี้ให้เราเต็มไปด้วยความหวังให้เราเต็มไปด้วยความเชื่อในทางนั้นในความจริงในชีวิตขอพระเจ้าอวยพระพรเรานะครับพระบิดาเรารู้ว่าชีวิตของเรานั้นอยู่ได้ด้วยความหวังใจ ในพระเจ้าเราอาจจะขาดบางสิ่งได้เราจะขาดการช่วยเหลือได้เราอาจจะขาดทรัพย์สินได้แต่เราขาดความหวังใจในพระเจ้าไม่ได้พระบิดาขอพระเจ้าทรงโปรดเติมให้เราเต็มไปด้วยความหวังใจในพระองค์ให้เราเต็มไปด้วยความเชื่อในความรักในความจริงของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรหลายคนที่กำลังห่อเหี่ยวหลายคนที่กำลังท้อแท้หลายคนที่กำลังทนทุกข์ให้เขาเต็มไปด้วยความหวังใจในพระเจ้าและเราเชื่อว่าความหวังใจนั้นจะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจของเราทั้งหลายให้มีกำลังขึ้นให้เต็มไปด้วยเรี่ยวแรงที่มาจากพระเจ้าเราทูลขอพระองค์ด้วยความเชื่อด้วยความหวังในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนอยากชวนพี่น้องทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ YouTube Facebook CGN thai นะครับ CGN เป็นสื่อที่พูดถึงเรื่องราวพระเจ้าบางท่านอาจจะเป็นพยานไม่เก่งนะครับเทศนาไม่เป็นหรือว่าสอนพระคัมภีร์ไม่เก่งนะครับแต่ว่าพี่น้องสามารถกดคลิกเดียวนะครับ1คลิกช่วยคนให้เติบโตได้1คลิกช่วยทำให้คนได้รับกำลังใจได้เพียงท่านแค่กดไลค์กดแชร์แชร์เรื่องนี้ออกไปนะครับพี่น้องท่านใดสามารถที่จะร่วมถวายมีภาระใจถวายได้นะครับหรือร่วมกันอธิษฐานเพื่อที่จะอวยพระพร CGN thai ให้เติบโตขึ้นก้าวหน้าในการทำภารกิจนะครับเราร่วมใจกันได้นะครับ